ကလေးဘုရားကိုရွှေကပ်နေတယ်
แปลว่า
เด็กส้มพระครับ
อ๋อเด็กภาษามาว่า
ကလေး
ซ่อม
เออซ่อม
พระ
ဘုရား
เด็กซ่อมพระ
เออဘုရားကလေးဘုရားကိုစောင့်နေတာ
อ่ะมองกล้องนี้หนึ่งสองสาม
ကလေးဘုရားကိုစောင့်နေတာ
นี่สาธุ น้ำดื่มคิตตี้จากไหนครับพี่ตุ๊ก
จากคุณโป้ยนิพาพรนงนุชนะคะ ให้มาเป็นพันขวดเลยค่ะ
โอ
อนุโม้ทนาสาธุกับโป้ยนิพาพรนงนุชด้วยค่ะ
สาธุดีครับนี่ครับไม่ได้พูดเล่นครับ พันกว่าขวดจริงๆครับน้ำดื่มคิตตี้นะครับ โอ้โห ขอบคุณมากสาธุเลยนะครับ เวลาได้ที่ครับได้ได้เลิกปิดทองครับผมข้อนมัสการขอนิมนต์หลวงพ่อ อธิษฐานแผ่นทองครับ สาธุ อ่ะข้างล่างพนมมือ อาจารย์ข้างบนกำลัง อวยพรโอ้ยดูดิดูดิดูดิ อุ้ยผมพบเอ่ยถึงแล้วท่านดูดิคนลุก คนลุกเลยเพราะ ท่านกำลังอำนวยอวยพรให้พวกเราอยู่นะครับ
อ้าวนะจับพลังสีแล้ว
อ่า
ห้าห้าแผ่นพอ
ครับ หลวงพ่อครับพอพอได้ปิดทองแล้ว ไม่ลงครับต้องให้เสร็จให้ได้นะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ของวัดเจริญธรรมเลยนะครับที่ท่านเจ้าวาดมาลงมือเองเลย <laughs> ครั้งนี้ครั้งแรก สวยงามครับ ยังไม่ได้ปัดนะครับเราเพิ่งกำลังปิดอยู่ หลวงพ่อครับ
ครับ
พระมหาสมเด็จจักรพรรดิที่หน้าทางขึ้นเนี่ยกว่าจะย้ายมาได้ย้ายง่ายไหมครับ
ไม่ง่าย <laughs> วันนั้นวันวันนั้นต้องบวงสรวง บวงสรวง เก้าโมงเช้า แล้วก็จะยกขึ้นมาไว้ข้างด้านบนเนี่ย
อ่า
ใช้เวลาตั้งเก้าโมงเช้าทางช่างเคลื่อนย้ายแล้วมาอยู่ตรงทางประตูที่จะออกชั้นล่างที่จะขึ้น
คืออยู่ใต้โบสถ์นี้
อยู่ใต้โบสถ์นี้ใต้อุโบสถหลังหลังเนี้ย ย้ายท่านเคลื่อนย้ายจาก ที่ท่านประดิษฐานที่เดิม
ครับ
แล้วก็จะเคลื่อนออกประตูแต่ปรากฏว่าพอไปถึงประตูแล้วเนี่ย
อ่า
ปรากฏว่าออกประตูไม่ได้เพราะว่าหัวเข่าหัวเข่าองค์พระมหาจักรมันฟ้างขวาประตู
เอ้า จะเอียงไงก็ไม่ไม่
เอียงก็ไม่เอียงไงก็
ยังไงก็ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ขยับยังไงก็ไม่ได้ เอียงข้างก็ไม่ได้ข้างซ้ายก็ไม่ได้ก็เลยพอขึ้นไปตรงถึงขอบคานประตูแล้วก็
อ่า
ลอยเอ้งเต้ง
ใช้อ๋อใช้ใช้ยก
ใช้เคนรถเคนยกเยื่อนออกมา
อ่าอ๋อ
เคนก็ต้องติดเครื่องอยู่เครื่องกันบล็อก
อ้าว
พระก็แฝงเอ้งเต้งอยู่บน บนขื่อข้างบน
อ่า
ลอย
เพราะติดยังไงก็ติดยังไงก็ติดเพราะประตูเล็ก
ติดติดอ่าติด ติดติดขอบคานประตูทางจะออก
อืม
ก็เลยต้องไปอธิษฐานบอกอดีตเจ้าว่าไปช่วยนิมนต์ให้หลวงพ่อมหาจักรออกมาทีเขาไม่ออกก็ออกไม่ได้ข้ามถ้าออกไม่ได้ก็คงจะขึ้นมาอยู่ข้างบนไม่ได้
อืม
อ่าก็อยู่ตรงนั้นแหละก็ต้องกลับเข้าไปที่เก่า
แล้วหลวงพ่อไม่สงสัยแล้วแล้วเข้าไปได้ยังไง
ก็สงสัยว่า ก่อนเข้าเข้าไปยังไงก็เลยโทร
อืม
ไปถามลูกศิษย์หลวงพ่อ
อ่า
ที่เขาสร้างพระถวายให้หลวงพ่อเขาก็บอกหลวงพ่อสุวรรณ ใช้เทวดาที่อยู่ใน ในโบสถ์เนี่ยที่รักที่รักษาอยู่เนี่ยช่วย ดันองค์มหาจักรส่งเข้าไป
เอ้า
แล้วมหาจักรก็ขุบเข้ามาเฉยๆในสมัยหลวงพ่อนะ
เอ้า ครับ
ทีนี้เข้ามาได้แล้วออกไม่ได้อาตมามาย้ายท่านออกก็เลยต้องอธิษฐานบอกหลวงพ่อช่วยบอกเทวดาที่ ยกย้ายเข้ามาจะขอให้ท่านช่วยผลักออกมาทิ้ง
อ่า
พอพอไปจุดธูปบอกพ่อเสร็จแล้วก็มารูป พระพักตร์หลวงพ่อมหาจักรพรรดิแล้วก็หันหลังนะมหาจักรพรรดิก็เลื่อนปุ๊บลงมาเอง
เอ้า
หลุดหลุดลงมาจาก คือประตูแล้วก็ลงมานั่งอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
นอกนอกนอก
ไม่มีใครไปแตะเลย
ไม่มีใครไปแตะเลยเลื่อนลงมาเองแล้วเครื่องที่เคนที่น็อกอยู่เวลานั้น
อ่า
รถเคนเครื่องก็ติดบึ้งขึ้นมาเฉยๆแล้วก็เลยย้ายออกมาได้
เอ้า
ย้ายมาแล้วก็มาตั้งลำแล้วมาเอามาขึ้นในจังหวะที่ขึ้นเนี่ยอากาศฟ้าเปิดอยู่เนี่ยฟ้าก็เริ่ม มี ฝน
อ่า
มีเมฆมาอยู่ลอยอยู่บน ชั้นบน อุโบสถเนี่ยแล้วก็ฝนค่อยๆปล่อยปล่อยปล่อยลงมาองค์มหาจักรเคลื่อนยกขึ้นมาแล้วก็ฝนหาย
อืม เออ
อ่านี่คือความมหัศจรรย์องค์มหาจักรพรรดิสมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่วัดเจริญธรรม
เนี่ยถึง
อาตมานะ
อยู่ประตูหน้าอยู่ประตูหน้าเนี่ยนะ
อ่าอยู่ประตู
ไม่เราเราไม่งงเลยหันแต่แค่หันหลังเนี่ยพระ
ประตูทาง
ก็นั่นน่ะก็งงอยู่เหมือนกันว่าท่านหลุด
อยู่ประตูทางขึ้นเนี่ย
ท่านไหลออกมาได้ยังไง
อืม อืม
ท่านหลุดออกมาได้ยังไง
โอ้โห
น่ะทั้งไหลทั้งหลุดมันก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้เป็นคำตอบ
แค่งี้แค่เอาเข้าไปก็งงแล้ว
ใช่
ออกมาก็งง
ก็งงอีก
<laughs>
เนี่ยครับมหาจักรพรรดิ
เราถึงต้องเราถึง
ใช้เทวดาช่วยเนาะ
เราถึงตั้งใจว่าอยากจะทำให้ท่านสวย
ครับ ครับ
โดยการนี้อาจจะต้องลอกสีใหม่แล้วก็
ครับ
พลอยทั้งหมดผมจะ
ครับ
ต้องขออนุญาตทิ้ง
ขอนะครับ
ผมจะถวายทองไอ้ถวายพลอยใหม่หมดเลย
ครับ ครับครับได้
แล้วก็พระพักตร์เนี่ยอาจจะเป็นทองแท้ครับ
ครับครับ
จะได้ได้สวยๆงามๆแล้วผมกำลัง
ครับ โอ้มี
รอรอราคาทองลงด้วยนะ
มีปาฏิหาริย์จริงๆองค์นี้มีองค์นี้มีเทวดารักษาจริงๆสมเด็จมหาจักรพรรดิอ่ะ
ฮะ อืม
เพราะเขาหล่อหนาด้วยนะนะหล่อหนามากเลยอ่ะ
อืม
หลวหลวงพ่อบอกให้หนูหน่อยสิคะบอกว่าให้หนูได้งาน
นี่ไม่ใช่
เยอะๆ
ไปไป
ไม่ใช่
แล้วหนู
ขอเองเลย
แล้วเดี๋ยวหนูจะได้มาติดทองแท้ให้
พระ ปู่พรหมเนี่ยเขา ที่นี่ปู่พรหมเนี่ยท่านเป็นเงิน
พระพรหม
อ่าพระพรหมมันไม่ใช่
พระพรหมเป็น
อ่า
พระพรหมเนี่ยท่านเป็นเงินแต่มหาจักรพรรดิท่านเป็นทอง
เงิน เป็นทอง
อื ม
อ่า
อุ้ย
ถ้าใครขอเงินและทองต้องขอพร้อมกัน
โอเคค่ะ
เนี่ย
อ๋
ที่ที่วัดนะ
อ๋อ
อ
เพราะว่าที่วัดเนี่ย
ขอเงินและทอง
อ่าเพราะว่าที่วัดเนี่ยมีสายสมบัติวิ่งผ่าน จากท้ายวัดมาเนี่ยผ่านอุโบสถเข้าไปหาปู่มหาพรหมหน้าวัด
อ๋อ
ที่นี่มีเส้นสายสมบัตินะ วัดเนี่ย
อื
ครับ
ม
เป็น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 สายไหนเป็นเป็นสาย
สาย
สมบัติแกสมบัติพวก
สายสมบัติอะ
เพชรพลอยพวกเพชรนิลจินดาทั้งหลายอ่ะ
สาย อ่า ครับมันวิ่ง
มาจากเขาแน่เลยมาจากในถ้ำในเขาแน่เลย
เนี่ย ใช่ใช่ใช่ ครับ
ในนี้เมื่อก่อนเป็นเป็นเป็นป่าเนาะ
เป็นป่า
แถวเนี้ยเป็นป่า
ครับเป็นป่าหมด
อันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานยังครับที่ย้ายย้ายพระจักรพรรดิจักรพรรดิเนี่ย
ปี อาตมามาปีน่าจะปีหกปีหกศูนย์
โอ้แล้วหลวงพ่อคิดยังไงว่าเออต้องย้ายท่านขึ้นมาข้างบน
คือไปเจอเซียนแสเซียนแสบอกแนะนำว่ามีพระประธานองค์หนึ่งอยู่ใต้โบสถ์ให้ทำการย้ายออกมาข้ามมาย้ายออกมาใครก็อยู่ไม่ได้ใครก็แก้ไม่ได้วัดเนี่ย
อืม สินแสก็ไม่เคยมาวัดนี้
ไม่เคย
อะ
ไปเจอโดยบังเอิญ
เอ้า
อยู่ที่เขา
เออฮะ
ขอจับมืออาตมาหน่อยแล้วก็พูดหมดเลย อ่าให้อาตมามาทำกำแพงวัดก่อน
อ่า
อ๋อทำไมมัน
อ่า กำแพงวัดน่ะด้านหน้าถ้าทำไม่ไม่ทำกำแพงวัดเดี๋ยวขาท่านจะเดินไม่ได้เราก็จะเดินไม่ได้อยู่แล้วเวลานั้นน่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อืม
ขาอาตมาในชาไปสิ่งข้างซ้ายนะก็จะเดินไม่ได้แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ไม่ดีมันอยู่ริมทางนะมันวิ่งเข้ามาหาในวัด
อ๋อ
แล้วมันก็เข้ามาเกาะ คนที่กำลังอ่อนก็เกาะ
อื
อาศัยกินเลือดกินเนื้อ
ม
เขาบอกให้เราเนี่ยเป็นสมภารเนี่ยต้องไปแก้ประตูวัดก่อนแก้กำแพงวัดก่อน
อืม
แล้วแก้กำแพงวัดเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในวัด แล้วก็อาตมาก็ไปเจอเซียนแสอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าประตูวัดเก่าอะ แทงโบสถ์
อ๋อ
อ่าเขาก็บอกให้อาตมาเนี่ยปิดประตูเก่าซะ
ย้าย
ปิดเลย แล้วก็ทำประตู
ไปเปิดประตูใหม่
เปิดประตูใหม่อย่าให้ประตูเก่าเนี่ยที่อยู่เนี่ยแทงโบสถ์ถ้าเราแทงโบสถ์แล้วเนี่ยทำให้เจ้าว่าเนี่ยอยู่ที่ไม่
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาเซียนแสเขาว่าเงี้ย
แล้วพอทำกำแพงเสร็จ
ก็หาย ครับ
หาย
ครับก็พอทางกำแพง
เออ
ไม่งั้นเจ้าวาดตั้งกี่กี่องค์อยู่ไม่ได้เลยนะ
เสร็จ ครับอยู่ไม่ได้ครับบอกมีเหตุมีเรื่องมีอะไรไม่ทุกข์ร้อนใจไปหมดอ่ะ
อืม แล้วก็ขาหายจริงด้วย
ขายหาด้วย
เมื่อกำแพงเสร็จแล้วขาหายเออ
ครับ อาตมาก็มาปิดกำแพงเสร็จแล้วก็ไปทำกำแพงปิดประตูเก่าเสร็จแล้วก็ไปทำกำแพงต่อ
อ่า
ครับแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาโบสถ์โดยที่เซนแสเขาแนะนำให้ย้ายองค์มหาจักรที่อยู่ใต้อุโบสถอะมาไว้
ซึ่งสินแสไม่รู้ด้วยว่า
ไม่รู้ไม่เคยมาวัด
ว่า องค์ไหนด้วย
ไม่รู้แต่อ่าไม่ไม่ไม่รู้แต่เขาบอกว่ามีพระที่
อ๋อ
องค์เดียวในในในชั้นล่าง
อ่า
ท่านไปเห็นแล้วท่านจะเห็น
เอา
ท่านจะรู้
อ่าท่านจะรู้ทันที
เอาละสิ
อ่าท่านว่าอย่างเงี้ยให้อาตมานะครับมาดูนะเพราะว่าพระเนี่ยอ่าพระพักตร์ขององค์พระเนี่ยแทงเสาอยู่
เอาละสิ อ๋อ
อ่าอ่าพระมหาจักรนะคือ
ไป ไปตั้งตำแหน่งไม่ดีด้วยอืม
ตั้งตำแหน่งไม่ดีข้างล่างมันมีเสาอุโบสถอยู่ชั้นล่างเนี่ยที่มาแทแทงหน้าพระพักตร์ท่านอยู่
อ่า อืม
นั่นก็ทำให้อะไรคนที่อยู่เนี่ยจะเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
อย่างเงี้ย อ่าเขาบอกให้อาตมาย้าย และต้องเป็นท่านด้วยนะต้องย้ายเขาองค์อื่นมาเขาไม่มาเขาก็จะไม่ย้าย
ทำไม่ได้
เอาเลย
เขาพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าสินแสบอกมีท่านคนเดียวที่จะแก้ ตรงนี้ที่หลวงพ่อเก่าเขาทำเอาไว้
อืม
นอกนั้นข้าถ้าถ้าถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ แสดงว่าท่านถูกเลือกมา
อืม
ท่านก็ต้องมาแก้มาทำแล้วเดี๋ยว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเขาจะดลใจเองว่าจะไปทำอะไรตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวเขาจะบอกเอง
อืม
แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละทิศแต่ละทิศอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าท่านก็ว่าเงี้ยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆคลายลงคลาย อันตรธานไปหมด
อื
อ่าถ้าท่านแก้ตรงนี้อะไรเสร็จเสร็จไปทีละทีละอย่างทีละอย่าง
ม เดี๋ยวพอเขาดูปั๊บองค์นี้แน่นอนเลยว่ามั่นใจเลยว่าองค์นี้จักรพรรดิองค์นี้แน่นอน
ใช่ใช่ก็มีองค์เดียวครับก็มีองค์เดียวอยู่กลางโบสถ์
อืม แล้วสินแสรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่ได้มาวัดด้วยเก่งมากเลยจับมืออาตมาแล้วเขาจะเห็นเป็นนิมิตเห็นภาพหมดนะเขาบอก
เออ เออ อืม
อ่าเขาบอกอาตมาเนี่ยว่าวัดมีสระน้ำอยู่ทางทิศตะวันออกมีถนนอยู่หน้าทิศเหนือมีต้นไม้อยู่ประตูวัด
โอ้โหเล่าหมดเลย
ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้มีกิ่งไม้อยู่กิ่งหนึ่ง พาดกลางถนนหาเรื่องหาเรามาหาพระที่อยู่ที่อาศัยทำให้
อ
หลวงพี่ซุนมาบอกเองเลืย
ม
ไม่รู้กัน
หลวงพี่ซุนมาบอกเองเลย
สงสัยจะหลวงพ่อ
จริงๆหลวงพี่ซุนมาบอกเองเลย
น่าจะน่าจะเป็นหลวงพ่อ
ใช่หลวงพี่ซุน
ไม่เพราะเพราะหลวงหลวงพ่อสุนเนี่ยทำนายไว้หลายอย่างว่าเจ้าว่าจะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
อ่า ใช่แล้วหลวงพ่อก็พยากรณ์ไว้ ก่อนที่จะมีเจ้าวาดต้อง อ่าท่านสิ้นบุญแล้วหกปีถึงจะมีพระ เจ้าวาดมาทิศนี้ผมได้ทำนิมิตไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือทำพระรอบโบสถ์ไว้เป็นปาง ประธานพรเนี่ยแต่คือปางประจำพระประจำวันเกิดของท่าน
อืม อืม
อ่าแล้วท่านทำ พระประจำวันเกิดไว้ท้ายโบสถ์องค์หนึ่งนำที่ส่วนใหญ่มีพระปางสมาธิอยู่รอบโบสถ์รอบทิศแต่
รอบโบสถ์
อืม
มีพระปางประธานพรคือพระปางประจำวันวันเกิดของพระเจ้าวัดองค์ใหม่
วัน วันจันทร์
วันจันทร์ที่จะมาจากทิศนี้มาจากมาจากมา มาจากสมุทร อ่าเพราะว่า
อ่า
ชนสาอายุท่านเกิดในน้ำท่านท่านว่าอย่างนี้ท่านบอกชนสาพระองค์
อื ม
องค์ที่จะมาเป็นรองต่อจากฉันเนี่ยชนสาอายุท่านมาจากน้ำ
อืม
อ่าก็อาตมาอยู่กับน้ำมาตั้งสิบสองปีก่อนบวช
โอ้ยคุณพระคุณเจ้า
อ่าอยู่กับน้ำมาสิบสองปี
ซึ่ง ซึ่งหลวงพ่อไม่รู้แน่นอนว่าว่า
ไม่รู้เรื่องไม่
พ่ออยู่วัดอะไรมาก่อน
อาตมาพรรษาแรกบวชวัดคือวัน
เออ
ออกพรรษาแล้วก็ไปธุดงค์ไปกับครูบาอาจารย์ชวนกันไปเพชรบูรณ์ไปสร้างวัดที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
อืม
ทำวัดเสร็จเสร็จแล้วก็ธุดงค์ไปขึ้นไปโคราชก็ไปจำพรรษาอยู่โคราชกับครูบาอาจารย์อาตมาในสายพับ ว่าวัดป่าอยู่อีกสามพรรษาแล้วก็ออกจากโคราชมาก็ลงมาที่
อืม
เพชรบูรณ์ต่อ
อืม
กลับมาจากเพชรบูรณ์ก็มา เข้ามาที่วัดเครือวันพอดี
อืม
พระกรรมวาจาเนี่ยครูบาอาจารย์ของอาตมาเนี่ยที่บวชให้อ่ะท่านก็มาเป็นสมภารวัดใหม่ ท่านก็บอกว่าเออ
อืม
ท่านเที่ยวมาหลายปีแล้ว เออไม่ต้องไปเที่ยวแล้วพอแล้ว
อยู่กับที่บ้าน
ให้มา
อืม
เก็บตรงนี้
อยู่ช่วยอาจารย์ที่ฟ้า
อืม
ก็เลย ไปช่วยท่านอยู่สามปีที่ชมพู่แก้วเสร็จแล้วก็
อืม
พอดีเพื่อนเขามาเที่ยวอยู่ที่วัดท่อใหญ่ท่อใหญ่กำลังจะหล่อพระ
อ๋อท่อใหญ่อ่ะ
อืม
อ่าก็เลยชวนกันมาเที่ยวหล่อดูเขางานหล่อพระพอดีหล่อพระเสร็จอาจารย์เกียงเนี่ย
อาจารย์เขียง
อาจารย์เกียงเขาก็ถามว่าปีนี้
เขียง เขียงหนึ่ง
จำพรรษาที่ไหนกันหรือเปล่าบอกไม่ได้จำยังไม่ได้คิดปีนี้จำพรรษาเป็นเพื่อนผมสักพรรษาหนึ่ง
อืม <laughs>
อ่าผมก็จะออกพรรษาแล้วผมจะอะไรอ่ะจะจะปิดพระผูกพัทธสีมาให้มันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วปีนี้ผมเพิ่งสอบอุปชาได้ นะก็จะฉลองอุปชาแล้วก็ฉลองอุโบสถให้เรียบร้อยไปเลย อ่าขอให้มาช่วยงานก่อน
งั้นเก็บสีแดง
อืม
อ่า
ท่อใหญ่
อ่าก็เลยรับปากท่าน
ปิดจ็อบให้หน่อย
รับปากก็เลยเลยเลยตะเลยเลยทีนี้เลยยอมอยู่กับท่านมาสิบห้าปี
เอามกรา
มาท่อใหญ่
แล้วหลวงพ่อพระครูไพบูลย์พัฒนาพรอาจารย์ของหลวงพ่อเขียงเนี่ย ท่านก็เห็นไปว่าอาตมาเป็นพระที่ชอบทำงานเนี่ยก็เลย ให้อาตมาเนี่ย
หลวงพ่อเฮียงหลวงพ่อเฮียง
หลวงพ่อเฮียง
อืม
ก็เลยให้อาตมาเนี่ยทำงาน พัฒนารวมอยู่กับท่าน
อืม
จนวัดเนี่ยมันว่าง ลง ท่านก็เลยให้อาตมาเนี่ยพอถึงพอท่านบอกว่าได้พอ สมควรเวลาแล้วที่จะต้องไป ทำหน้าที่ส่วนนี้บริหารวัดพัฒนาวัดต่อวัดว่างสมภารไปอยู่วัดนี้แล้วกัน
อืม อืม
ก็ให้มาหลวงพ่อท่านก็มาพูดมาแนะมาบอกอะไรที่จะต้องทำอะไรเงี้ยแต่แต่ท่านบอกได้แค่เพียง ตอนที่มาส่งเพียงไม่ไม่นานท่านก็มรณภาพลง อาตมาก็เลยไปเจอเซียนแสเซียนแสก็บอกนู่นบอกนี่แก้นู่นแก้นี่ตามที่เซียนแสก็แนะนำ
อืม แต่
ก็ค่อยๆแก้
เพียงแต่น่าจะน่า
ไม่รู้ว่าเทวดาแฝงมาหรือเปล่า
น่าน่าน่าจะหลง
เนี่ย
เอาเอางี้ดีกว่า
อยู่ตุน
ครับ
ที่หลวงพ่อสุนได้ได้ทำนายไม่ทำนายเรียกว่า
พยากรณ์ไว้อ่าครับ
ได้พยากรณ์ไว้เนี่ยหกข้อ
หกข้อ
มีอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อท่านพยากรณ์ว่า
<coughs> ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเรามาฟังกัน
ครับ
คลิปต่อไปดีกว่าอ่าคลิปต่อไปว่า
อ่าไว้ เอาไว้ช่วงหลัง
แล้วหกข้อนั้น ตรง ไหมหรือใช่ไหม
อ่า
ติดตามชมนะครับวัดเจริญธรรมมีอะไรที่น่าทึ่งอีกเยอะมาก
อ่า
ว่างๆก็แวะมากราบไหว้มาขอพรได้นะครับท่านเจ้าว่าใจดี และมีเมตตามากแล้วก็ท่านเป็นกันเองครับวัดเจริญธรรมวัดเจริญธรรมบ้านบึง ชลบุรีมาฟังกันว่าหกข้อที่พยากรณ์ไว้หลวงพ่อสุนพยากรณ์ไว้มีอะไรบ้างแล้วหลวงพ่อจะตรงกี่ข้อ